ตอนนี้ มีแต่แผ่นไม้กับแผ่นไม้ครับเหมือนกันหมดเลย ขวามือก็ป่า ซ้ายมือก็ป่า ตอนนี้เราจะมาสังเกตการณ์นะครับหอคอย ดูนกนะครับตอนนี้นะครับ เห็นที่เห็นเสื้อสีชมพูนั่นคือฝูงวิรพิษจากร่วมจิตของเรานะครับตอนนี้ กำลัง นี่ โอ้โหแต่ละคน
มันน่าจะมีของให้หัวน้ำหนอง
นี่ โอ้โหครับนำทีมโดย วทันยูกับคุณต้อมนะครับ นี่คือจุดชมนกนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับ นี่ครับดูครับบรรยากาศรอบๆ
ธรรมชาติครับครูครับ
บรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆ
คนสวยครับ
อันนี้ครับบันไดก็ประมาณเกือบ100 กว่าขั้นนะครับถ้าใครอยากมีกล้ามขาก็เดินขึ้นมาตามนะครับตอนนี้ โอ้โห ระวังกล้ามขาแตกนะครับแตกโป๊ะเลยนะครับเดินเยอะกล้ามขาโป่ง แตกโป๊ะนะครับ ครับผ่านมาชั้นที่หนึ่งนะครับนี่ชั้นที่หนึ่ง ก็จะมีเห็นนกนะครับกลุ่มบางๆนะครับไม่กี่ตัว นะครับแถวอยู่แถวบ้านเนี่ยครับผมใช้ปืนลูกดอกไอ้ปืนแก๊ปนะครับลูกหวานนะครับไม่น่าจะเหลือครับ
ฟองลูกโดดแล้วครับ
ครับชั้นที่สอง นะครับพากไปแล้วก็เหนื่อยไปด้วยครับตอนนี้ ขึ้นไปชั้นที่สามครับตอนนี้ ชั้นที่สามครับชั้นที่สาม เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากเลยค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยนะครับแต่เสียงทำไมหอบจังเลยครับผม ชั้นไหนแล้วเนี่ย
ชั้นสุดท้ายครับผมครับ
ชั้นสุดท้ายครับ ชั้นสุดท้ายครับชั้นสุดท้าย อย่าไว้เขากล้อง
เพลีไปเล่นน้ำทะเลบ่เพลี
แต่ละคนครับ เฮ้ยจะไปนั่งฝั่งเดียวกันในตึกเนี่ยมันจะเอียง ไปนั่งฝั่งนู้นบ้าง มันจะเอียงมันจะเอียงนี่ มันเหมือนรถยนต์นะถ้านั่งฝั่งหนึ่งล้อมันก็จะลงไปข้างล่างไงไหม
เลยผมเป็นลิกสมัยเลย
ครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อ่าวคุ้งกระเบนนะครับ
ใครไม่ได้มาเสียอกเสียใจนะครับ
บรรยากาศรอบๆครับตอนนี้ ลองดูข้างล่างครับผม
อาจารย์ครับเมื่อยไหมครับ
ข้างล่างครับนี่ครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับคนคนนี้เป็นคนที่เด่นที่ดังสุดในโรงเรียนร่วมจิตวิทยา
ดูนะครับกล้องมันจะลอยลงไป
นะครับ แต่รู้สึกว่าหอคอยจะสั่นแล้วนะครับผม เราคงไม่อยู่นานใช่ไหมครับพานุพงศ์ให้ว่องเขาให้ว่องทั้งนั้นแค่นี้แหละครับ